สำหรับมื้อนี้เนาะเฮากะจบแล้วเนาะกะได้เชิญ ผู้ใหญ่บ้านที่ว่าเป็นตาย่านของเฮาสุผู้สุคนมากล่าวปิดจักหน่อยแล้วเนาะกะมื้อนี้ก็ขอจบส่ำนี้ซะละกะพ้อกันใหม่ปีหน้าเด้อสวัสดีค่ะ
โอ้โห มันมากเลยค่ะ ขอบคุณนะคะสำหรับการแสดงชุดอีสานหรรษาหรรษาจริงๆค่ะ มีใครจะถ่ายภาพไว้เป็นที่ระทึกบ้างไหมคะ น่ากลัวมาก เดี๋ยวนะคะขอนิดนึงนะคะ ก่อนที่การแสดงชุดต่อไป เดี๋ยวประชาสัมพันธ์ไว้ก่อนนะคะ ชุดต่อไปนะคะเป็นการ ชุดแม่ไม้เพลงกลองนะคะ โดยกลุ่มสารวิชาปี่พาทย์นะคะ เครื่องหนังนะคะ วันนี้เราจะมาโชว์แม่ไม้เพลงกลองกัน แล้วก็ต่อด้วยการแสดงโขนนะคะ โปรดสังเกต คุณนายผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ลูกบ้านนะคะ ไม่ทราบว่าเขาเลือกขึ้นมาได้ยังไงแล้วคิดได้อย่างไรนะคะ